วันนี้จะมาแกงผักนะคะ มีชะอมค่ะ สวยมากเลย แล้วก็ผักอันนี้นะคะ มีหน่อไม้ เห็ด แล้วก็ผักรวมมิตร อันนี้ดอกอะไรไม่รู้แหละ แล้วก็ข่านะคะ ข่าอ่อนค่ะ แล้วใส่ปลาทู แล้วก็น้ำนี่คือเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันจ้า ดูสิ แค่เห็นก็หิวเลยอะ น้ำเดือดใส่หน่อนะคะ ใส่หน่อไปต้มก่อน แล้วก็ใส่ ข่าที่หัวแบบใหญ่ๆ เราไม่ทุบนะ เราใส่อย่างนี้เลย แบบนี้เดี๋ยวค่อยมาใส่ทีหลังนะ ทิ้งไว้สักแป๊บค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ ดูหน่อไม้ค่ะ มันหน่อเขาจะสีซีดแล้ว พอพอหน่อเริ่มสีซีดก็ ใส่ข่าลงไปที พร้อมกับเห็ดค่ะ พอหน่อใกล้สุกแล้วใส่นี่นะจ๊ะ ตามด้วยปลาทูค่ะปลาทู ชะอม สุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ อืมออร์แกนิกมากๆดอกนี้หวานมากค่ะ นี่ชะอมนะคะ แมงวันเยอะ โอ้ยแมงวัน กินข้าวค่ะ กลัวข้าวเหนียวมันเย็นอ่ะ แกง โอ้ย
ดอกตาแก่แล้วนะ อันนี้มันลายอยู่ใกล้ป่าเขามีเขือไม่สวยเลย แต่แค่เลยผมว่า ได้ห้ากว่าแบบได้อะไรเอาไปแบบนักขนาดอะไรห้ารู้มากกว่าที่ตาเนี่ยแต่ตา ต้องหาตาก็ไว้ต้องไปคุณเข้าบ้าน ห้าแต่เช้า
แม่นอหวานแล้วลูก
อันนี้พอห่อนอไผ่เขียวนอหวานเนาะ
ต้มกำเยอะหลังอยู่ต้มมัน
อืมนอ ออกนะตะโบก็ไปกะหาออกตะโบเนี่ยเขาอยากตะ แต่ไอ้ผู้ใหญ่เขาบอกให้กะเหมันตีบ้าเขา ร้าน
แม่นี่ก้อยเดี๋ยวคนมีก้อยต่างห้าหน้าตาเดี๋ยวจะขึ้นแล้วไปแล้วเด้อ
ไปไหนเดี๋ยวก็มึงนี่นะ
ยังไม่ทันกินเสร็จนะ ดู ยายเก็บมาให้ละ เก็บมาให้อีกเป็นกะละมัง ดูบรรยากาศนะคะร้อนมากเลยค่ะ บรรยากาศที่บ้านร้อนมาก แดดร้อนจริง เข้าห้องค่ะ ไม่ไหว